ชโด
นั้นพวกอะมาตกนี่ได้ แต่เยอะใช้เหยื่อสดได้ตัวห้าโล
เลิกครับ กัดแล้วครับ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม อยู่ครับ กัดแล้วครับ โดน อืม ไซส์ดีนะครับ ครับ ฟอร์มดีนะครับ ปลาช่อนเล็กนั่นเนี่ยตามอยู่นะครับ ช่อนเล็ก ขึ้นน้ำ กัดแล้วครับ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม อยู่ครับ ว้าว ปอมบีครับผม ก็คือกระปอมบีนะครับ ปลาจะกัดค่อนข้างไม่ระแวงนะครับเพราะว่าเป็น ตัวเหยื่อเป็นยางครับแล้วก็มีโครงเบ็ดมีตัวเดียวแค่ตัวเดียวนะครับนะครับ กัดสามารถส่งได้ยาวๆเลย โอเคฝากผลงานด้วยครับกระปอมบีนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งนะครับผม อืม ใช้งานกับพวกหมายนาเนี่ยครับได้ผลดีมากๆเลยครับผมจะคลาย ธรรมชาติครับขาตีน้ำต๊อกๆมารู้เรื่องครับผมกระปอมบีเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ ครับเดี๋ยวลองเดินตีไล่เดินไล่ตีสุ่มๆนะครับ ปอมบี ตัวนี้เป็นงานใบช่อนนะครับผม สามจุดห้า เซนตัวเล็กๆนะครับ โอ้ยเนาะ กัดแล้วครับ ฟิต อยู่ไหมเนี่ย โดนโดนเฉยเลย โอ้ตัวเล็ก ผมนึกว่ากัดไม่โดนนะครับ โอ้ตัวนี้เล็กมากๆเลย นะครับ ปลาช่อนเล็กๆก็โดนนะครับผม <laughs> กระปอมบีนะครับนี่นะครับผลของกาผลของเหยื่อ ตัวเล็กๆนะครับ โดนทุกไซส์นะครับผมปล่อยไปเลย โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับ กระปอมบีนะครับตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับเหยื่อ ตัวนี้เป็นงานปลาช่อนโดยเฉพาะกระปอมบีนะครับสุดยอดครับเดี๋ยวลองดูอีก จะมีสิทธิ์ไหมครับ อืมไซส์ใหญ่ด้วย ใหญ่เลยอ่ะ ไซโล <laughs> ชะโดป่ะ เอ้า
ของไม่มี ของไม่มีแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ทัน
โอ้อยู่นี่เลยเหรอ
แน่ตรงนี้
อืม
ตีไปปุ๊บ เจอกัดกบยาง
<laughs> เออชะโด
นั้นพวกอะมาตกนี่ได้แต่เยอะใช้เหยื่อสดได้ตัวห้าโล
เหรอครับ
ไปสองรอบ
ตรงเนี้ยนะมันมีชะโดโอ้ย มีป้ายด้วย
มีป้ายด้วย
<laughs> มีป้ายด้วย
อ๋ออันนั้นมันเป็นที่ทางเดินเข้า
อ๋อ ครับดูตรงนี้นะครับ โอ้ย ยุง ปลาดันน้ำหรือเปล่า กัดแล้วครับ โดน กัดแล้ว กัดแล้วครับ โดน อืม คุณยาก ใสสวยนะครับ ไม่รู้ว่าปลา <laughs> ดันมาหรือ คลื่นเหยื่อนะเพราะว่ามันเป็นหญ้ามัน หญ้าลอยๆนะครับโอ้ใสสวยนะครับตัวนี้ กัดเป็นกบยางศรพิษสามสามครับ นะครับ ใสสวยนะครับเนี่ย ครับ หมายท้องนาน้ำท่วมนะครับดอกไปช่อนนะครับไซส์ดีนะครับตัวนี้ กัดกบยางศรพิษสามสาม โอเคนะครับ ครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผมกบยางศรพิษสามสามเหยื่อจากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองดูอีกครับกับหมายท้องนานะครับผม ครับครับดูตรงนี้ครับ หืมกัดแล้วกัดแล้วโอ้โห หืมกัดแล้วกัดแล้วโอ้โห อยู่ไหมอยู่ครับตีสุ่มๆนะครับกัดเลย ไซส์ดีด้วย อืม ไซส์ดีเลยนะครับตัวนี้ กัดเป็นกบยางศรพิษสามสามนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ยอมอ้าปากด้วย จะได้โชว์ถนัดถนัดหน่อยนะครับ นะครับ กัดเข้าไปเต็มๆนะครับผมดูดิ ไซส์สวยนะครับ ก็คือ <laughs> หมายท้องนานะครับข้างทางนะผมเห็นน้ำมันสวยนะครับก็เลยขับรถผ่านนะครับพอดี ก็เลยจอดรถลองตีดูนะครับตีสุ่มๆนะครับตีสุ่มๆไล่เอา โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ กบยางศรพิษสามสามนะเหยื่อจากค่ายจ้ำไว้นะเป็นหนึ่งนะครับ เข้าไปเต็มๆด้วย <laughs> ผมไม่ได้ส่งเลยนะครับตะกี้ กัดปุ๊บผมไม่ได้มองไงก็เลยกัดปุ๊บก็ งัดสวนเลยครับอยู่นะครับผมโอเค สุดยอดครับ